ประเด็นหนึ่งต้องตามกันค่ะ ประเด็นการทำแท้งนั่นเองนะคะ การแก้ไขกฎหมายทำแท้งหรือว่าการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 301 แล้วก็ 305 มันแตกเป็น2เสียงแหละ บางส่วนเห็นด้วย บางส่วนไม่เห็นด้วยนะคะ ย้ำคุณผู้ชมเป็นการแก้ไขกฎหมายการทำแท้งภายใต้เงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดด้วยนะคะ ล่าสุดเนี่ยมีกลุ่มทำทางค่ะที่บอกว่าสนับสนุนให้ยกเลิกกฎหมายทำแท้งไปเลยนะคะ ได้ออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านความเห็นของหมอสูท่านหนึ่งที่เคยให้สัมภาษณ์กับรายการข่าวข้นคนข่าวของเรา ก่อนอื่นไปย้อนความจำคุณผู้ชมสักเล็กน้อย ร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยผ่านไปแล้วทั้งสองสภานะคะสาระสำคัญของกฎหมายใหม่ก็คือเปิดให้ทำแท้งได้ โดยมีเงื่อนไขดังนี้ค่ะ คือ 1. ทำแท้งได้หากอายุครรภ์ไม่เกิน 12 สัปดาห์ ถ้าเกินมีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับประเด็นนี้ตีความได้ว่าถ้าอายุครรภ์ไม่ถึง 12 สัปดาห์ทำแท้งได้ทุกกรณี สาเหตุที่เลือก 12 สัปดาห์เพราะมีข้อมูลทางการแพทย์บอกว่าตัวอ่อนในครรภ์นั้นยังไม่มีสภาพเป็นมนุษย์นะคะ 2. ถ้าอายุครรภ์เกิน 12 สัปดาห์ทำแท้งได้โดยเงื่อนไข 3 ประการก็คือ 1. การตั้งครรภ์นั้นเป็นอันตรายต่อสุขภาพทางกายหรือจิตใจ ทารกมีความผิดปกติทางกายหรือจิตใจถึงขนาดพิการอย่างร้ายแรง และตั้งครรภ์เพราะว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศและข้อ 3 ค่ะ กรณีอายุครรภ์เกิน 12 สัปดาห์แต่ไม่เกิน 20 สัปดาห์ สามารถจะยืนยันยุติการตั้งครรภ์ได้ ภายหลังการตรวจและรับคำปรึกษาทางเลือกตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ ซึ่งต่อมาทีมข่าวค้นคนข่าวได้ไปสัมภาษณ์หมอที่เป็นสูตินรีแพทย์ชื่อดังท่านหนึ่งค่ะ โดยคุณหมอสูท่านนี้เนี่ยท่านขอสงวนชื่อนะคะ แต่ท่านบอกว่าหมอสูจำนวนมากที่ทำงานในระบบโรงพยาบาล โดยเฉพาะโรงพยาบาลของรัฐมีความกังวลจากผลกระทบที่จะเกิดตามมาหลังกฎหมายใหม่มีผลบังคับใช้ สรุปง่ายๆ สรุปมาให้คุณผู้ชมดู 6 ข้อ 1. เขาบอกว่าเพิ่มภาระหมอสูอาจทำให้เกิดความเครียดในการทำงาน เนื่องจากกฎหมายใหม่เขียนเหมือนให้สิทธิผู้ต้องการทำแท้งสามารถทำได้ทุกกรณี ถ้าอายุครรภ์ไม่ถึง 12 เดือน ขณะที่หมอสูอาจจะไม่สบายใจที่ต้องทำร้ายทารกในครรภ์แม้ว่าอวัยวะยังไม่ครบก็ตามค่ะ ข้อ 2 การรณรงค์ให้คุมกำเนิดในกลุ่มวัยรุ่นอาจจะล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ถ้าเกิดว่าทำแท้งได้แบบนี้นะคะ ส่วนข้อ 3 การยุติการตั้งครรภ์บนเงื่อนไข หญิงที่ตั้งครรภ์เพราะถูกข่มขืน หรือทารกพิการผิดปกติ มันก็มีช่องทางที่เป็นแนวปฏิบัติให้สามารถทำได้อยู่แล้วข้อ 4 ก่อนจะแก้กฎหมายทำแท้งได้ ควรรณรงค์ให้การคุมกำเนิดในประเทศไทยเข้าถึงง่าย และมีประสิทธิผลเสียก่อนข้อ 5 ค่ะ ประเทศไทยอาจจะกลายเป็นศูนย์กลางการทำแท้งของโลกนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ ประเทศรวมถึงสหรัฐอเมริกาในอีกหลาย ๆ รัฐ ก็ไม่ได้อนุญาตให้ทำแท้งเสรี และข้อ 6 ค่ะ กฎหมายฉบับนี้อนุญาตให้ฆ่าคนโดยถูกกฎหมาย บางคนมองแบบนี้มันไปขัดต่อวัฒนธรรมประเพณี และความเป็นเมืองพุทธของไทย อีกทั้งย้อนแย้งกับสภาพการของประเทศไทยที่เป็นสังคมผู้สูงอายุ แต่ว่าตอนนี้กลับอนุญาตให้ทำแท้งได้เกือบจะเสรีค่ะ
ก็เป็นความเห็นของหมอสูนะคะที่ทางเราเนี่ยได้รับเสียงสะท้อนมาก็นำเสนอไปก่อนหน้านี้ แต่คราวนี้เนี่ยหลังจากที่นำเสนอไปค่ะ ปรากฏว่า ค่อนข้างที่จะได้รับความสนใจจากหลายฝ่ายเลยคุณผู้ชม รวมไปถึงกลุ่มทำทางเขาอยู่ในเครือข่ายกลุ่มผู้หญิงปลดแอกพอเขาดูการนำเสนอของเราแล้วเขาบอกว่าอุ๊ยรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลย
ค่ะ
แล้วก็ออกมาเคลื่อนไหว อยากที่จะโต้แย้งข้อมูลของหมอสูที่ให้สัมภาษณ์กับเราเอาไว้นะคะ แกนนำกลุ่มนำทางค่ะ ให้ข้อมูลแล้วก็ความเห็นอีกด้านหนึ่งกับทางรายการ ดูกันสักหน่อยนะคะ ฟังความกันทุกมิติค่ะ แกนนำของกลุ่มนำทางเขาบอกไว้ว่าแบบนี้เดี๋ยวไล่เรียงกันไปนะคะ บอกว่าหมอสูที่ให้สัมภาษณ์ใช้ความรู้สึกส่วนตัว และเป็นทัศนคติของหมอเพียงคนเดียว เนื่องจากว่าหมอสูคนอื่นไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ให้สัมภาษณ์ ต่อมาก็บอกว่าการที่อ้างว่ากฎหมายใหม่จะเป็นการเพิ่มภาระของหมอ และอาจจะทำให้หมอสูเครียด จนลาออกกันจำนวนมาก เป็นเพียงการคาดการณ์ที่ไม่มีข้อมูลข้อเท็จจริงใดๆรองรับ ต่อมาก็บอกว่าการอนุญาตให้ทำแท้งได้ในบางกรณี ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการรณรงค์คุมกำเนิดล้มเหลว แล้วก็บอกว่าไม่มีข้อมูลทางวิชาการหรือข้อมูลสถิติใดมายืนยัน ว่าไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางการทำแท้งของโลก ตามที่คุณหมอแสดงความกังวล ที่สำคัญนะคะ กฎหมายนี้ไม่ใช่กฎหมายอนุญาตให้ฆ่าคนตามที่คุณหมอให้สัมภาษณ์เอาไว้ นี่คือความเห็นนะคะ ซึ่งทางแกนนำของกลุ่มนำทางเขาก็เน้นย้ำกับทีมข่าวของเราค่ะ บอกว่าผู้หญิงควรที่จะมีสิทธิ์ได้รับบริการสุขภาพที่ดี และที่ตนเองเลือกในการยุติการตั้งครรภ์ผู้หญิงต้องมีสิทธิ์เลือกที่จะมีหรือไม่มีบุตร รวมถึงการเว้นระยะห่างของบุตร การเลือกที่จะตั้งครรภ์ต่อ หรือยุติการตั้งครรภ์เป็นสิทธิ์ด้านอนามัยเจริญพันธุ์ของผู้หญิงที่สามารถทำได้โดยไม่ต้องรู้สึกผิด เขาบอกว่า จุดยืนของกลุ่มนำทางนะคะ คือต้องการที่จะเรียกร้องให้ยกเลิกมาตรา 301 ไปเลย ก็คือผู้หญิงที่ทำแท้งไม่มีความผิดทางอาญา ไม่ว่าจะมีอายุครรภ์เท่าไหร่ก็ตาม
ครับ
ส่วนผู้ที่ทำแท้งที่เป็นผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม ก็จะไม่มีความผิดด้วย เหตุผลที่กลุ่มนี้นำมาอธิบายนะคะ คือพูดถึงเรื่องสิทธิในชีวิตและร่างกายของตัวผู้หญิงเอง รวมไปถึงข้อมูลของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ระบุเอาไว้ว่าเมื่อการทำแท้งเป็นเรื่องผิดกฎหมาย ผู้ที่ต้องการทำแท้งก็ต้องไปลักลอบทำเสี่ยงจะเกิดอันตรายต่อชีวิตและสุขภาพ นอกจากนั้นนะคะก็มีประเด็นที่เกี่ยวกับการท้องไม่พร้อม เด็กที่เกิดมาก็จะมีปัญหาด้วย
ใช่ฮะ สำหรับบางประเด็นที่กลุ่มทำทางเป็นห่วงเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับทางคณะรัฐมนตรีมีมติในเรื่องนี้บ้างแล้วนะฮะอย่างเช่นให้กระทรวงสาธารณสุขกำหนดมาตรฐานการบริการให้กับผู้หญิงที่มาขอทำแท้งนะครับโดยให้ศูนย์บริการภาครัฐทุกแห่งจัดให้มีการปรึกษาทางเลือกแล้วก็แก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์และการยุติการตั้งครรภ์อย่างทั่วถึงรวมทั้งจัดให้มีศูนย์บริการในโรงพยาบาลของรัฐอย่างน้อยจังหวัดละ1แห่งเพื่อแก้ปัญหาแล้วก็พัฒนาสุขภาพอนามัยเจริญพันธุ์ที่เกี่ยวข้องกับการยุติการตั้งครรภ์อย่างปลอดภัย นอกจากนี้ครับยังให้จัดสรรงบประมาณและสนับสนุนช่วยเหลือดูแลผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ขณะที่ไม่พร้อมแล้วก็ควรกำหนดให้มีการจัดทำรายงานติดตามประเมินผลการทำงานทุกปีเสนอต่อคณะกรรมการที่กระทรวงสาธารณสุขตั้งขึ้นนี่นะฮะก็จะเห็นว่าทางรัฐบาลเองก็มีความเคลื่อนไหวตามข้อวิตกกังวลนะครับอีกด้านหนึ่งครับก็มีความเคลื่อนไหวของกลุ่มสูตินรีแพทย์นะหรือหมอสูโดยเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยคุณศรีสุวรรณจันยาก็ร่วมกับกลุ่มสูตินรีแพทย์นะฮะเตรียมแล้วครับเตรียมจะเดินทางไปยื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อขอให้ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญว่ากระบวนการจัดทำร่างกฎหมายทำแท้งขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือเปล่า คุณศรีสุวรรณบอกว่าประเด็นที่อยากจะให้ศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยเนี่ยนะฮะก็คือกระบวนการจัดทำร่างกฎหมายไม่มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นของผู้เกี่ยวข้องอย่างทั่วถึงมากพอคุณศรีสุวรรณบอกว่าอาจจะไปขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 77 เนื่องจากหมอสูส่วนใหญ่ไม่ทราบมาก่อน
ค่ะ
ว่าจะมีการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้
อืม
นี่ฮะ
อ๋อหลายมุมเลยเนาะ
ใช่เรื่องนี้อาจจะไปถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้ว
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
ครับ